จังหวัดร้อยเอ็ด ประชุมกองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ เพื่อติดตามการแก้ไขปัญหาไฟป่า วันที่ 27 มกราคม 2568 เวลา 10 นาฬิกา 30 นาที ที่ห้องประชุมชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ด นายชัชวาล เบญจสิริวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยนายสุวัฒน์ เข็มเพชร รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด และส่วนราชการในจังหวัด ร่วมประชุมกองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ เพื่อติดตามการแก้ไขปัญหาไฟป่า หมอกควัน และฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 เตรียมการป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยแล้ง และชี้แจงแนวทางการฝึกการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ปี 2568 โดยมีนายอนุทิน ชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธาน ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ จากโรงแรมเซ็นทาราริเวอร์ไซด์เชียงใหม่ อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ นายอนุทิน ชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย สั่งการให้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ยกระดับมาตรการเพื่อลดผลกระทบจากฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 อย่างเร่งด่วน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานคร และปริมณฑล ดำเนินมาตรการควบคุมการห้ามเผาในพื้นที่ทางการเกษตร กวดขันอย่างเข้มงวด ใช้กลไกท้องถิ่นชุมชนดูแล หากพบการเผาให้ดำเนินการตามกฎหมาย และประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ป้องกันตนเองอย่างถูกต้อง สำหรับจังหวัดร้อยเอ็ด ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ได้เน้นย้ำให้ผู้นำองค์กรปกครองในพื้นที่ทุกแห่ง ให้ประกาศแจ้งพี่น้องเกษตรกร งดการเผาวัสดุทางการเกษตร ที่อาจก่อให้เกิดภาวะฝุ่น PM 2.5 หากพบฝ่าฝืน สามารถตรวจสอบผู้ก่อเหตุได้ หรือผู้ทำการเผาได้ ก็จะดำเนินการตามกฎหมายให้ถึงที่สุด